สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ เก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการวิเคราะห์กราฟทองนะคะ เพื่อทำการเทรดในวันจันทร์ที่ สิบ กรกฎาคมนะคะ ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะสำหรับกราฟทองนะ เดี๋ยวเราไปย้อนดูนิดนึงค่ะว่าสัปดาห์ Non-Farm ที่ผ่านมานะคะ ตัดสินว่าอย่างไรนะคะ ขออนุญาตพาทุกคนไปดูที่ Time Frame Week นะคะ Time Frame Week สวยงามค่ะ เป็นลักษณะของแท่งเขียว ที่ต้องบอกว่าพอดีกับแท่งแดงก่อนหน้านี้เลยนะคะ มีการถอดไส้ขึ้นมานะคะ ไปเจอ area แนวรับใน Time Frame Day ค่ะ ยังลงไม่ได้นะทุกคน วันนี้เลือกเทรดอ่าขออภัยพรุ่งนี้เลือกเทรดหน้าอะไรคะคุณแพม เลือกเทรดหน้า buy ค่ะทุกคน คือมันสวยมากเลยต้องบอกว่ายินดีกับเทรดเดอร์ทุกคนนะคะ ที่ได้เทรดกราฟง่ายๆสักทีนะคะ ต้องบอกว่าคุณแพมเห็นกราฟทองตั้งแต่วัน Non-Farm แล้วโอ้ยน่ารักจริงๆ อะไรแบบนี้นะคะพรุ่งนี้เลือกเทรดหน้า buy กับทุกคนนะคะเมื่อสักครู่ก็ได้ถามที่เพจแม่บ้านเทรด Forex แล้วนะว่าพรุ่งนี้เล่นอะไรนะคะคุณแพมเฉลยเลยว่าเลือกเทรดหน้า buy ค่ะนะหลายคนบอกว่า sell ไปก่อนไหมโค้ชแพมเพราะอยู่แนวต้านที่สี่นะเออนะแต่ต้องบอกว่าโค้ชแพมนี่สไตล์คือเวลาตั้งหลักจะ sell ก็คือจะ sell ตั้งหลักจะ buy ก็คือจะ buy นะเคยไปละนะคะเคยไปละตั้งหลักจะ sell ดันไป buy แล้วสุดท้ายกราฟมันตีลังกาใส่โอ้โหเนี่ยอันนี้ไม่เอาดังนั้นโค้ชแพมก็มีวินัยการเทรดนะเอาเป็นว่าพรุ่งนี้โค้ชแพมเลือกเทรดหน้า buy แล้วกันนะคะเทรดเดอร์นะโค้ชแพมจะเลือกหน้าไหนหน้านั้นนะคะ แล้วก็รอช้าๆแล้วจัดงามๆไปเลยทีเดียว ไปดูที่ time frame day นะคะ time frame day นั้นต้องบอกว่ามีปริมาณแรง buy นะตั้งอยู่ area แนวรับ day นะคะแต่ว่าอยู่แนวต้าน เอช สี่ นะคะแต่แนวต้าน เอช สี่ เนี่ยมาหลายรอบแล้วก็แพมว่ารอบนี้น่าจะไปต่อได้แล้วแหละนะคะไปดูที่ time frame เอช สี่ ที่บอกว่าเออ เอช สี่ เนี่ยเขาอยู่ที่ area แนวต้านถูกต้องแล้วค่ะ มันเป็นโซนแนวต้านที่มาหลายครั้งนะคะมาหลายครั้งมากๆหนึ่งก็ย่อสองก็ย่อสามย่อต่ำเลยสี่นี่หันหัวขึ้นมา แต่รอบนี้ค่ะนะคะน่าดูทรงแล้วก็นะคะน่าจะขึ้นได้แหละรอบนี้เพราะว่ามันมันค่อนข้างชัดเจนในส่วนของ time frame week และ time frame day นะคะตรงกันหมดเลยเหลือแค่ยืนเหนือต้าน เอช สี่ ให้ได้ ก็จะไปที่ไหนต่อคะคุณแพมไปต่อค่ะ ถ้ายืนเหนือเมื่อวันสัปดาห์ Non-Farm ที่ผ่านมาก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมามาแตะที่ สามสิบสี่ ก็ร่วงก็คือแนวต้านเดิมใช่ไหมคุณแพมคาดการณ์ว่าสัปดาห์วันจันทร์พรุ่งนี้ก็น่าจะมาที่ สี่สิบ นะคะทุกคน สี่สิบ นี่จะเป็นโซนต้านฝั่งซ้ายมือโซนนี้นะก็เพียบเหมือนกันนะต้องดูดีๆนะเทรดเดอร์นะเนื่องจากตรงโซนนี้มันก็ต้านเยอะอยู่นะคะ สี่สิบ เนี่ยนะอ่า สี่สิบ เนี่ยโซนนี้เพียบเลยนะคะอาจจะมีการราคาขึ้นมาส่วนยืนเหนือต้าน สี่สิบ ได้หรือไม่อันนั้นไปว่ากันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ time frame หนึ่งอ้าวสวยงามอารามแท้ <laughs> มีการอ่านกินกราฟเรียบร้อยนะคะร้องเพลงใส่เลยนะคะโอเคนะคะกราฟสวยงามค่ะนะคะแนวรับนะอ่าในส่วนแนวรับที่หนึ่งแล้วก็แนวรับที่สองค่ะคุณแพมให้แค่สองแนวรับเนี่ยนะคะยังไงก็ต้องขึ้นมาไม่เกินนี้หรอกนะคะอ่านะก็เป็นสองแนวรับแล้วกันนะคะเพราะว่าคือธรรมชาติของกราฟนะเวลาเมื่อเมื่อวันศุกร์ใช่ไหมคุณแพมจะเล่นหน้า sell มันไม่มีแท่งไหน sell เลย และมันก็ไม่มีแท่งไหน sell เลยค่ะพุ่งไปต้านที่หนึ่งค่ะตอนแรกตรงนี้ย่อใช่ไหมแล้วก็น้องมาแค่ย่อค่ะแล้วก็พุ่งต่อ พอเวลากราฟมันยืนเหนือต้านไปแบบนี้ค่ะ ก็จะย่อมาเดินไปตรงนี้มันเป็นแนวแนวต้านใช่ไหมคะกลับกลายเป็นแนวรับเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีโอกาสประมาณนี้นะคะ pattern ของกราฟนะคะ คุณแค่นะคะได้สองสองไปเก็บสามสี่ก็หูหูตาฟ้าแสบเยอะมากแล้วค่ะนะคะ ประเด็นจะถือทนถือได้หรือเปล่านั้นไปว่ากันนะคะอ่ะโค้ชแพมนะคะ แล้วพรุ่งนี้จะทะลุตรงนี้ได้หรือไม่ อันนี้ไปว่ากันนะ ในรายละเอียดนะ ในรายละเอียดแต่ละชั่วโมงแต่ละเวลาแต่ละนาทีนะคะ ก็ไปว่ากันว่าจะยืนเหนือได้ไหม ถ้ายืนเหนือได้ก็ไปต่อ คือธรรมชาติของ pattern นะ มันก็จะแบบแบบนี้แหละนะคะเวลามันอาจจะ sideway โค้ชแพมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะทะลุเลยไหมอาจจะ sideway แล้วก็นะคะแล้วก็โยก มันก็เป็นยกยก high ยก low ไง สมมติว่ากราฟพรุ่งนี้ก็อาจจะมา ไม่แน่ใจว่าจะ sideway หรือพุ่งขึ้นต่อเลยนะ อาจจะมา sideway แถวนี้แหละ ก็จะเป็น pattern การขึ้น ถ้ามาแค่แนวรับแรกเนี่ยก็มีโอกาสราคาขึ้นสูง เพราะมันเป็น pattern การขึ้นนะ แต่ถ้ามาแนวรับที่ สอง อันนี้นะคะ แปลกนะจ๊ะ แปลกนะคะ ถ้ามาแนวรับที่ สอง อาจจะหันหัวลงมาฝั่งนี้นะ อันนี้ต้องไปดูหน้างานดีๆนะจ๊ะ โอเคนะคะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในวันจันทร์ที่ สิบ กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ นี่คือแผนการเทรดนะคะ ก็เอามาฝากทั้งนะคะ วี ไอ พี แล้วก็นะลูกเพจนะคะ ที่เพจก็ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าท่านนะคะ แอป ที ที อีกนะคะ ประมาณเกือบ สามหมื่น ใกล้แล้วนะ ใกล้ สามหมื่น แล้วนะ แล้วก็ YouTube อีก สองหมื่น กว่าๆนะคะ ก็แสนกว่าท่านที่เอามาฝากนะในเรื่องของแผนการเทรดวันนี้ แล้วก็สำหรับ วี ไอ พี เดี๋ยวสักครู่นึงโค้ชแพมจะพูดถึงในเรื่องเทคนิควิธีการรวมทั้งนะคะวิธีการใช้ indicator ต่างๆ วิธีการหาแนวรับแนวต้าน ซึ่ง วี ไอ พี จะได้นะคะการวิเคราะห์กราฟรวมทั้งนะคะการอ่านแนวรับแนวต้านนะคะทบทวนความรู้อีกคลิปหนึ่งเฉพาะ วี ไอ พี ซึ่งการสอนแบบนี้โค้ชแพมจะให้เฉพาะ วี ไอ พี นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่เลือกที่จะมาเรียนคอร์สกับโค้ชแพมแล้วก็จะมีการนะคะแนะนำนะคะบอกวิธีการว่าอันไหน buy อันไหน sell เช็คจากแบบไหนยังไงนะคะ แล้วก็ confirm แบบไหนราคาไหนนะคะแบบไหนนะคะ ก็จะมีคลิปสั้นนะคะอีกนะคะคลิปหนึ่งสำหรับ วี ไอ พี ซึ่งแบบนี้ค่ะโค้ชแพมจะให้คลิปสั้นในทุกๆวัน แล้วก็แพมเชื่อว่า วี ไอ พี ทุกคนจะเก่งขึ้น และสามารถทำกำไรได้ดีขึ้น สัปดาห์ที่แล้วก็บวกทุกวันนะคะ ส่วนใครไม่บวกก็อาจจะเล่นคนละท่ากับโค้ชก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนโค้ชแพมก็ต้องบอกกับคุณทุกคนว่าในการเป็นเทรดเดอร์ค่ะมันอาจบางครั้งเราอาจจะไปตัดสินใจลองเองทำอะไรเองก็ได้เรียนรู้นะบอกได้เลยว่ามันคือการเรียนรู้ มันไม่ใช่ความผิดพลาดใดๆ มันทำให้เรารู้ว่าอ๋อถ้าเล่นแบบนี้ไม่ได้ตังค์อ๋อเล่นแบบนี้ได้ตังค์นะคะก็เรียนรู้แล้วก็เลือกเอาประสบการณ์ที่ชนะกราฟนะคะเลือกเอาประสบการณ์ที่ชนะกราฟถ้าเล่นแบบนี้เล่นแบบโค้ชแพมเออได้ตังค์จริง ถ้าเล่นแบบเราเนี่ยอันมีความเสี่ยงแล้วก็แค่ปรับนะคะปรับเอาไม่ตรงไม่เทรดไม่ตรงไม่เทรดรอกันจนกว่าจะตรงอะไรแบบนี้นะคะ ก็นะคะสำหรับใครที่บวกอยู่แล้วบวกแล้วก็รวยมากก็ยินดีด้วยนะคะบวกทุกๆสัปดาห์เลยน่าจะประมาณสักสามเดือนติดต่อกันในส่วนของกำไรนะคะอ่ะก็ขอให้ทุกคนบวกตลอดไปนะคะกำไรมากน้อยอยู่ที่ประสบการณ์และการตัดสินใจแต่ที่สำคัญค่ะความรู้คู่กำไรนะคะรู้มากรวยมากตัดสินใจได้ดีนะคะทำกำไรได้มากนั่นเองค่ะคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปนะคะของท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวันยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ที่มาติดตามที่เพจแม่บ้านเทรด Forex นะคะมาวันละร้อยกว่าท่านกันเลยทีเดียวนะคะหรือว่าเกือบสองร้อยนะบางวันก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ให้โค้ชแพมได้มีโอกาสได้แบ่งปันในวิธีการในการทำเงิน แล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะที่กำลังสนใจเรื่องของการเทรดสำหรับใครที่สนใจเรียนนะคะมีตั้งแต่คอร์สพื้นฐานนะคะเรียนออนไลน์คอร์สทองห้านาทีเรียนออนไลน์แล้วก็คอร์สทองห้านาทีเรียนเจอตัวนะคะ เดือนหน้าเอาขออภัยสัปดาห์หน้าค่ะ สิบหก สิบเจ็ด นะคะที่จังหวัดขอนแก่นนะคะเรียนเจอตัวใครที่มีประสบการณ์เทรดมาแล้วต้องการวิธีการทำเงินในเทคนิคการเทรดทองคำห้านาทีเข้าไปเจาะลึกใน Time Frame เอ็ม ห้า ค่ะเพื่อให้รู้จุด buy และ sell ได้ได้เปรียบตลาดแล้วก็สามารถตัดสินใจได้ดีนะคะเห็นกราฟก่อนคนอื่นเลยนะคะในการดู เอ็ม ห้า นะคะจะได้รู้ว่ากราฟจะขึ้นหรือจะลงซึ่ง เอ็ม ห้า จะแสดงให้เห็นก่อนนะคะสำหรับใครที่สนใจมีทั้งเรียนออนไลน์และเรียนเจอตัวใครอยากเรียนเจอตัวก็ สิบหก สิบเจ็ด นี้ค่ะเจอกับโค้ชแพมโค้ชธนโรจน์รวมทั้งทีมงานแม่บ้านเทรด Forex นะคะที่จังหวัดขอนแก่นโรงแรมอาวานีพบกันนะคะสัปดาห์หน้าค่ะใครที่ลงทะเบียนแล้วก็พบกันแน่นอนนะคะแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวมาเจอกันนะคะในสัปดาห์หน้าเต็มๆแล้วก็มีคอร์ส private นะคอร์ส private ก็แถมคอร์สพื้นฐานฟรีนะคะมีสองคอร์สเลยเรียนออนไลน์และเรียนเจอตัวนะคะสำหรับใครที่สนใจคอร์สไหนก็ทักได้ที่ ไอ ดี ไลน์ โค้ชธนโรจน์ธนโรจน์สามเจ็ดใครยังไม่พร้อมก็สามารถติดตามฟรีที่เพจแม่บ้านเทรด Forex ไปได้นะคะแล้วก็ช่อง YouTube นะมีคลิปความรู้ สองพัน กว่าคลิปนะคะแล้วก็มีการแบ่งปันที่แอป ที ที ด้วยหลายช่องทางนะคะสามารถติดตามได้ค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะใครที่อยากให้คุณแพมนะคะ train ให้ในทุกๆวันตลอดระยะเวลาหนึ่งปีก็เลือกเรียนคอร์สเพราะว่าการมีครูมีโค้ชจะช่วยให้ท่านเก่งไวขึ้นนะคะและที่สำคัญการตัดสินใจจะดีขึ้นที่เหลือคือกล้าตัดสินใจแล้ววางไม้วางหลอดก็ถือว่าเป็นการเรียนแล้วก็หาเงินได้ด้วยนะตรงแผนการเทรดก็แพมก็บอกว่าชั่วโมงนี้ buy ชั่วโมงนี้ sell ถ้าไม่ตรงก็บอกรอก่อนรอก่อนรอก่อนนะคะรอก่อนรอจนกว่าจะตรงไม่ตรงก็คือแค่ไม่เทรดแล้วก็ไม่เสียตังค์นะคะนี่คือวิธีการของเรานะคะคุณจะเห็นได้ว่านะคะสัปดาห์ที่แล้วก็วันศุกร์ที่ผ่านมาก็มันไม่ตรงมันตรงตอนดึกๆนะคะแต่ว่าเราก็พักผ่อนไปแล้วนะเนี่ยแหละค่ะทำให้รู้ว่านะคะถ้าแนวต้านไม่ตรงวิธีการของเรามันไม่ลงนะจ๊ะเทรดเดอร์นะโอเคนะคะสำหรับคลิปวันนี้คุณแพมขออนุญาตไม่ไลฟ์นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันมาที่กราฟวิ่งแล้วก็นะคะเรามาทำกำไรพร้อมกันมาที่กราฟวิ่งแล้วกันนะคะคิดถึงทุกคนนะคะเอาคลิปวิดีโอนี้มาฝากค่ะสวัสดีค่ะ